งพี่น้อง ข้าวปุ้นลง บักหอยลง สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นใส่บักหอยพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งนี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น บักหอย หอยนา หอยเชอรี่แหละพี่น้อง บักหุ่ง บ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้อง มื้อนี้อยู่ผู้เดียว บ่าวน้อยบ่ได้อยู่ สาวรุ่งเลยบ่ได้ตำหลายเนาะพี่น้อง มีหยังแหน่ มีบักเขือ ถั่วฝักยาว บักเลน หรือว่ามะเขือเทศเนาะ บักนาว พริกแห้ง พริกสดพี่น้อง เครื่องปรุงหรือว่าส่วนผสมอันอื่นไปเบิ่งตอนสาวรุ่งตำเลยเนาะ ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นใส่บักหอยพี่น้อง รวมกันเลย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มากินนำกันเด้อ ไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวสาวรุ่งสิตำเนาะพี่น้อง ตำพริกแห้ง เอาพริกสดใส่พี่น้อง พริกแห้ง พริกสด แล้วเราสิเอากะปิลงพี่น้อง กะปิลง กะปิและผงนัวหรือว่าผงชูรสเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่หน่อยละบ่แซ่บแม่นบ่ น้ำตาลลง ต่อไปเป็นน้ำปลาพี่น้อง น้ำปลา น้ำปลาร้าหรือว่าปลาแดกล่ะพี่น้อง บีบบักนาวลง เขือเทศใส่ บักเขือใส่ บักถั่วใส่พี่น้อง โคกอันน้อยๆ พี่น้อง โคกน้อยๆ ตำบักหุ่งก่อน ข้าวปุ้นลงพี่น้อง ข้าวปุ้นลง บักหอยลง อ้าย พี่น้อง เต็มโคกเลยบาดนี้นะ จักข้าวปุ้น จักบักหอย จักบักหุ่ง ตายตายพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มา มา มากินกันพี่น้อง เต็มโคกเลย ตาแซ่บบ่ เต็มโคกเลยพี่น้อง ตาแซ่บบ่พี่น้อง ลุงว่าจาง เพิ่มน้ำปลาแดกกันหรือว่าน้ำปลาร้าพี่น้อง ตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ มา มา มากินนำกันพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือแล้วพี่น้องเด้อ ซีมมึงอีกก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง เอาสิตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ ผักกับผักแกล้มก็มีสลัดนี่แหละพี่น้อง ผักกับผักแกล้ม มีแต่สลัด ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นใส่บักหอยพี่น้อง มา มา มากินนำกัน อากาศเย็นๆ กินเผ็ดๆ แซ่บๆ พี่น้อง ตาแซ่บบ่พี่น้อง มา มา มากินนำกัน บ่าวน้อยบ่อยู่ มีแต่สาวรุ่ง ตาแซ่บบ่พี่น้อง ถ่ายใกล้ๆ ใกล้หลายจนว่าตำกล้องพี่น้อง ตาแซ่บบ่ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวน้อย มาเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยสาวรุ่ง ขอบใจเบิดสุผู้สุคน ฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศต่างแดนเนาะ ขอบใจเบิดสุผู้สุคน ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ